กลับเข้ามาในรายการกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่3แล้วนะคะ ช่วงที่แล้วนะคะ อาจารย์โกวินนะคะ ก็ได้อธิบายแล้วก็แนะนำให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องการนำนวัตกรรมของเราเนี่ยไปจดอนุสิทธิบัตรนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างเกี่ยวกับงานผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกำจัดลูกน้ำยุงลายของอาจารย์นะคะ ทีนี้ค่ะ ได้ยินมาว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะ ได้นำไปส่งเข้าประกวดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เห็นได้รางวัลมาด้วย อยากจะให้
ได้เข้ารอบครับได้เข้ารอบครับผม
อาจารย์ช่วยแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าถ้าเราผลิตนวัตกรรมมาสักชิ้นหนึ่งแล้ว เราไปต่อยอดแล้วเราจะจดอนุสิทธิบัตรอะไรเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะส่งประกวดเหมือนกันนะคะ มันจะต้องทำดำเนินการประกวดหรือว่าจะต้องไปทำการทดลองก่อนประกวดอะไรยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับยินดีครับผมจริงๆแล้ว ในการประกวดนะครับมันต่อยอดเนาะต่อยอดจากตรงข้อมูลที่เราจดอนุสิทธิบัตรแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ครั้งแรกเราควรจะทำในสิ่งที่เขาต้องการด้วยและเหมาะสมเราก็ต้องไปหาข้อมูลเหมือนเดิมครับแต่ว่าอาจจะใช้กระบวนการวิธีอื่นที่จะรู้ว่าปัญหาของเขาต้องการอะไรแล้วก็มีประเด็นไหนที่เขายังขาดอยู่นะครับเราควรไปเติมเต็มสิ่งที่เขาต้องการครับก็เลยจังหวะเหมาะพอดีเลยครับเป็นข้อมูลที่เราสามารถประยุกต์ใช้ในกระบวนการใช้อนุสิทธิบัตรได้เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ฟังจากกรณีศึกษาแล้วกันครับผม จากโครงการนะครับโครงการ U2T ครับเขาเรียกว่าโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการครับของมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้ว นะครับให้ประเทศนะครับนั่นคือ โครงการนี้ครับเอาเรื่องง่ายๆคือ U2T ครับสั้นๆเลยก็เป็นโครงการของกระทรวงอวของเราเองครับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับก็เป็นโครงการที่กระจายทั้งประเทศนั่นแหละครับแต่คราวนี้ในตัวของ คณะศาสตร์ศึกษาของเราเองนะครับก็ได้มี2ตำบลคือตำบลทับมาที่จังหวัดระยองแล้วก็ตำบลวัดสุวรรณที่จังหวัดชลบุรีเองนะครับจากกรณีศึกษานะครับเราก็ไปใช้ทั้ง2ที่ครับแต่ว่า กระบวนการที่เราไปใช้นะครับก็ มีการไปต่อยอดครับต่อยอดเลยส่งเข้าประกวดนะครับก็จริงๆแล้วทางเทศบาลเองเขาก็มีข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้วนะครับทุกคนคงพอจะทราบเนาะว่าในกระบวนการของ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเขาก็จะมีกระบวนการดูแลทุกมิติ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมของคนในชุมชนเองก็ตามนะหนึ่งในภารกิจของเขาหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ ของชุมชนที่เกิดขึ้นนะครับก็เลยมีการต่อยอดโดยใช้โครงการของ การเพิ่มมูลค่าจากเปลือกหอยนางรมสู่ผลิตภัณฑ์กำจัดลูกน้ำยุงลายตามแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือเรียกว่า Circular Economy ที่ผมเล่าให้ฟังเนาะด้วยความที่ตอนนี้นโยบายของประเทศไทยนะครับมีอยู่ 3 ประเด็นครับเขาเรียกว่า BCG นะครับ Bio Economy Circular Economy แล้วก็ Green Economy Bio Economy หมายความว่าเขาจะต้องพัฒนานะครับพัฒนายังไงดีเนาะให้มัน ใช้หลักการทางชีวภาพให้เกิดประโยชน์นะสูงสุดนะครับก็จริงๆแล้วกายภาพเคมีชีวภาพไปด้วยกัน แต่ว่าเขาพยายามมุ่งเน้นนะครับในกระบวนการที่จะใช้ ชีวภาพยังไงในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ต่อยอดให้เกิดเศรษฐกิจได้ อันที่2คือ Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเป็นโครงการนี้ของเรานะครับ เราก็มองเอาของเหลือทิ้งนะครับไปใช้ประโยชน์ให้เกิด คุณค่าแล้วก็สูงสุดนะครับ อันต่อมาคือ Green Economy หมายความว่าคือธุรกิจสีเขียว โรงงานอุตสาหกรรมเองก็ตามด้วยระยองเป็น ในพื้นที่ของ EEC นะครับ ก็เลยมีกระบวนการว่าจะทำยังไงให้เกิดการพัฒนาสร้างความรู้ ตระหนัก แล้วก็เกิด practice เกิดทักษะในการแก้ปัญหานะครับที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปของโครงการนี้นะครับ จริงๆแล้วตอนที่เข้าในชุมชนที่ได้ไปหารือนะครับ ไปหารือแล้วก็ไปคุยกันนะก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือมีการลงในพื้นที่เพื่อหาสาเหตุปัญหาที่เกิดขึ้น เราก็พบว่าของที่ตำบลตรงนี้นะครับเขามี1ประเด็น จริงๆแล้วประเด็นของเขามี3เรื่องเหมือนกันเลยครับ เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องสังคม สังคมในนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพ ก็พบว่าอัตราการป่วยของ โรคไข้เลือดออกนะครับในปี 2563 เองก็ตามค่อนข้างสูง จริงต่อเนื่องมาตลอดเลย ข้อมูลตรงนี้ก็แก้ไขยากนะของที่ตำบลตรงนี้เองนะครับ ด้วยหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ หลายปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นตัวที่ จะทำยังไงดีเนาะในการที่จะแก้ไขปัญหา ซึ่งจริงแล้วกระบวนการเขาทำอยู่แล้ว โดยใช้ตัวของ Sci-Base อยู่ ก็เลยมาคุยว่าตรงนี้ก็เลยมีการนำเสนอว่ากระบวนการของเทศบาลทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ที่เขาใช้ ทรายเบสนะครับ ใช้ทรายเบสก็มีการใช้วัสดุอุปกรณ์ในการ ปล่อยนะครับ ในการส่งตัวของ ทรายเบสลงไปในพื้นที่นะครับ ด้วยความที่พื้นที่ในชุมชนทับมาเองเป็นชุมชนเมืองนะครับ ก็มีบ้านจัดสรรเยอะพอสมควรในการเดินของอสมเอง ก็ยุ่งยากมากที่จะเอาตัวของทรายเบสลงไปใส่ตามตุ่มน้ำในภาชนะต่างๆ เพื่อจะป้องกัน ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายที่เกิดขึ้นได้นะครับ เขาก็เลยมีนวัตกรรมใช้ท่อ PVC ในการประยุกต์ใช้ในการ ปล่อยทรายเบสคราวนี้ก็เลยมาคุยตรงกันว่าถ้าจะดีไหมถ้าจะมีวัสดุอื่นทรายเบสที่ปลอดภัยมากกว่าซึ่งทุกคนก็ทราบอยู่แล้วแล้วก็ยินดีอันดับแรกคือเทศบาลก็สนับสนุนและส่งเสริมนะครับอันที่2ชุมชนเองก็เห็นด้วยแล้วก็มีทีมอสม.ที่ช่วยกันนะครับก็เห็นด้วยว่าจะทำยังไงดีนะก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับขั้นตอนก็มาคุยกันก่อนว่ากระบวนการตรงนี้มันมายังไงที่จะต้องทำได้ก็มีการสาธิตให้ความรู้ก่อนก็อย่างที่บอกครับทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องสร้างความเข้าใจแล้วเห็น ประโยชน์ของมันแล้วเกิดการตระหนักรู้ในการแก้ไขปัญหานะครับก็เลยมีการคุยว่ายุงลายเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงกลไกของเราแตกต่างจากอันเดิมยังไงในเมื่อทุกวันนี้เขาใช้ทรายเบสอยู่แล้วถ้าจะต้องมาใช้อื่นแทนจะวุ่นวายไหมจะมีประสิทธิภาพดีหรือเปล่าจะต้องเกิดอะไรหลายต่อหลายอย่างนะครับในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับมันจะต้องมีการสร้าง การเรียนรู้สร้างการทำงานร่วมกับชุมชนให้ได้นะครับอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งที่นักสาธารณสุขของเราเองจะต้องมีความ เข้าใจแล้วก็พยายามนะพยายามที่จะ ใช้กระบวนการหรือกลไกในการเกิดการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในชุมชนให้ได้นะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของโครงการนี้นะครับก็เราก็มาคุยว่าหลักการอย่างนี้ มันจะเชื่อมโยงยังไงดีนะครับในกระบวนการของการนำทรายเบส นะครับหรือเรียกชื่อเล่นของมันนะเรียกว่าทรายเบสจากเปลือกหอยนางรมนะครับจริงๆก็คือผลิตภัณฑ์กำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับเราก็จะต้องมีการคุยว่าบริบทของที่ชลบุรีเองกับที่ระยองก็ไม่ต่างกันมากนะก็มีเปลือกหอยนางรมก็เยอะพอสมควรแล้วก็กระบวนการก็ใช้ในการแก้ไขปัญหากำจัดลูกน้ำยุงลายอันเดิมคือทรายเบสหรือที่มีฟอสเองนะครับแล้วก็ประเด็นที่เขาอยากได้ตรงโจทย์พอดีเลยว่าเทศบาลเองก็จะต้องมีกระบวนการที่จะ จัดการขยะมูลฝอยนะครับเพราะนี้เราพยายามจะ คุยทุกเรื่องให้เป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็ต่อยอดแล้วแตกแขนงในการแก้ไขปัญหานะเพราะเราต้องเล่าความสัมพันธ์ของมันว่าจากขยะก่อนขยะแล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคพาหะก่อโรคจากนั้นก็เกิดกลิ่นเสร็จก็เป็นที่อยู่ของแมลงสาบแมลงวันลูกน้ำยุงลายทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดเลยแล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไงแบบองค์รวมคือแก้เรื่องเดียวแล้วก็ได้หลายประเด็นที่เกิดขึ้นเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัว4ตัวประมาณนี้นะครับก็เลยเกิดการคุยกันแล้วก็โอเคเห็นด้วยแต่คราวนี้ด้วยปริมาณที่วิเคราะห์นะครับก็มีกระบวนการแก้ไขปัญหานะครับการแก้ไขปัญหาว่า ในการใช้ ตัวของเปลือกหอยนางรมเองเขาจะการยากเพราะว่าไม่มีแหล่งพักขยะชัดเจนส่วนมีตามร้านค้าก็เลยบอกว่าถ้างั้นเป็นไปได้ไหมอย่างอื่นทดแทนกันที่จะใช้ เปลือกหอยนางรมอย่างอื่นประยุกต์ได้หรือเปล่าก็เลยมีไอเดียว่าเป็นเปลือกไข่ได้ไหมนะครับเราก็ไปศึกษาค้นคว้ามาว่าในเปลือกไข่เองก็มีแคลเซียมออกไซด์เหมือนกันนะครับก็เลยมีกระบวนการใช้ร่วมกันระหว่างเปลือกหอยนางรมและเปลือกไข่มาใช้นะครับนี่คือที่มาที่ไปว่าเราจะใช้ยังไงในพื้นที่ในกระบวนการที่เราจะต้องทำงานก็เป็นการวิเคราะห์เป็นระบบนะครับมีตามขั้นตอน PDCA นะครับ Plan Do Check Act มีกระบวนการที่เราจะต้อง วางแผนก่อนนะครับวางแผนเสร็จเราก็จะต้องมีกระบวนการที่จะ ดำเนินงานจากนั้นก็มีการ ตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการ Plan Do Check Act นะครับในกระบวนการตรงนี้นะครับเราก็มีการวิเคราะห์ก่อนว่าจำนวนพื้นที่ในชุมชนตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่พบว่าที่ทำมาเองมีตั้ง 16,000 กว่าครัวเรือนครับอันนี้ปัญหาก็มีการรณรงค์ทุกอย่างทำไปหมดแล้วมีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ทำนะครับเป็นการบูรณาการที่เกิดขึ้นนะครับก็มีการศึกษาข้อมูลก่อนว่าทุกวันนี้แล้วเนี่ยทางเทศบาลต้องซื้อทรายเบสซองละ29 บาทโลชั่นทากันยุงทุกอย่างมีการวิเคราะห์ก่อนนะครับอย่างเป็นระบบแล้วก็การสร้างก็มีส่วนร่วมนะว่าแต่ละรอบต้องเสียเงินเท่าไหร่แล้วถ้าเราจะมาทำตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วอย่างหนึ่งด้วยเหตุการณ์ที่เราทำมาเนี่ยเป็นช่วงของโควิด -19 การระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนา 19 นะครับก็เลยก็ต้องบูรณาการให้ชัดเจนเพราะว่าในบริบทตอนนี้มันเกิดการ new normal นะครับคนอยู่บ้านมากขึ้นเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นจากขยะหลายๆอย่างมาด้วยกันเราเลยต้องแก้ไขเป็นองค์รวมว่าจะทำยังไงให้แก้ไขปัญหาแบบยกระดับทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับจากนั้นก็มีการส่งเสริมและก็มาคุยกันว่าตอนนี้ใช้อะไรอยู่เท่าไหร่มีการวิเคราะห์ว่าถ้าเราจะใช้แล้วสัดส่วนเท่าไหร่ถึงจะพอเหมาะนะครับแล้วก็ท้องตลาดเป็นยังไงนะครับ ในขั้นตอนครับในกระบวนการเราก็เหมือนเดิมครับก็มีการสร้างการมีส่วนร่วมก่อนอบรมให้ความรู้แล้วก็กระบวนการทดลอง เราจะมีการทดลองแล้วก็จนได้สภาวะที่เหมาะสมนะครับโดยคราวนี้เราก็มีการคุยกันหารือกันว่าทรัพยากร ในพื้นที่มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนั่นหมายความว่าคือเราต้องทราบก่อนว่าในท้องถิ่นเขา มีอะไรเป็นพิเศษไม่ใช่ว่าเราจะแก้ปัญหาตามที่เราต้องการนะครับเราควรจะจัดการเหมือนกับเรามีวิธีแก้ปัญหาคือเสื้อหนึ่งตัวของเราเราจะเอาเสื้อของเราวิธีแก้ปัญหานี้ไปแก้ปัญหายังไงให้กับชุมชนให้พอดีกับตัวของเขาที่เป็นอยู่นะเราก็พบว่าในชุมชนของเขามีอื่นอีกนะครับนอกจากขมิ้นชันมีข่ามีตะไคร้ซึ่งเราก็ไปดูว่าสาร พวกนี้มันมาจากไหนได้บ้างนะครับโดยข่าตะไคร้พวกนี้เป็นตระกูลเดียวกันซึ่งมีองค์ประกอบของสารที่ออกฤทธิ์ได้คล้ายๆกันเราก็ไปต่อยอดอีกว่าในพืชอะไรอีกเช่น สะเดาเองก็มีสารที่กำจัดแมลงได้นะเพราะฉะนั้นถ้ากำจัดแมลงได้ลูกน้ำยุงลายก็กำจัดได้หรือแม้แต่ เปลือกมังคุดที่เขาไม่ใช้แล้วก็มีสารแทนนินพวกนี้ซึ่งสามารถกำจัดแบคทีเรียได้อยู่แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในการที่กำจัดลูกน้ำยุงลายได้เหมือนกันนะครับก็เลยมีการศึกษาแล้วก็มีการ ทำโครงการก่อนเพื่อสร้าง การเรียนรู้แล้วก็มีการตระหนักโดยที่เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับในกระบวนการที่เราจะใช้การให้ความรู้ยังไงให้เขาเกิดการตระหนักก็มีการทดลองมีอุปกรณ์ให้หาสภาวะที่เหมาะสมแล้วก็เตรียมลูกน้ำยุงลายมาลองนะครับก็จะให้มีการ เรียนรู้แบบสนุกแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงนะครับเราก็ต้องมี การวางแผนนะครับทำยังไงให้เขารู้ให้ชุมชนให้ คนมีส่วนร่วมนะครับโดยที่ให้เขารู้ให้เขาเกิดความตระหนักและเข้าใจจากนั้นปฏิบัติแล้วลงไปทำได้เอง นะอันนี้คือสำคัญมากเพราะอย่างนั้นมันจะเกิดปัญหาว่า อบรมเสร็จ จบ ไม่มีการต่อเนื่องไม่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นในการอบรมครั้งนี้ก็มีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์มาเองแล้วก็จากนั้นก็เอาของที่ฝึกปฏิบัติการกลับไปใช้ที่บ้านตัวเองได้เลยนะครับอันนี้สร้างความตระหนักให้เขาแล้วก็ให้เขาเกิดมีทักษะในการทำเองโดยที่เราใช้วิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานให้ประยุกต์ใช้กับการแก้ปัญหาของเขานะครับ จากการที่เราไปอบรมเขาแล้วก็พยายามศึกษาว่ามีอะไรทดแทนได้บ้างเราก็พยายามคุยกับเขานะครับแล้วก็ให้ความรู้โดยที่มีเปลือกไข่นะครับมีโครงสร้างที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตพอเผาเสร็จปั๊บก็จะเป็นแคลเซียมออกไซด์แล้วก็มีเปลือกมังคุดบดขมิ้นชันข่าซึ่งขมิ้นชันกับข่านี่ก็เป็นตระกูลเดียวกันก็มีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับที่เราไปใช้แล้วก็อย่างอื่นอีกก็มีขี้เถ้ากากกาแฟนะครับเมล็ดสะเดาแล้วก็เรื่องของตะไคร้แห้งบดพวกนี้นะครับที่เกิดขึ้นเราก็พยายามใช้ทุกอย่างทุกสิ่งแต่เราก็มีการให้ความรู้ทั้งด้าน เด่นจุดเด่นของเขาแล้วก็ข้อจำกัดของผลิตภัณฑ์กำจัดลูกน้ำยุงลายว่ามันมีข้อจำกัดอย่างไรแล้วก็ข้อเด่นอย่างไรให้เขาเข้าใจทุกเรื่องนะครับ เป็นการมองปัญหาในทางเดียวกัน นะครับอันนี้คือผลตอบรับนะครับก็จะมีการ ทดสอบความรู้ก่อนและหลังก็พบว่าพอหลังจากการอบรมแล้วเขามีความรู้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นมีทัศนคติดีขึ้นในการที่จะนำไปใช้เพราะว่าทุกคนเห็นแล้วว่าของใกล้ตัวสามารถแก้ปัญหาได้ตัวเองแล้วก็ปลอดภัยแล้วทุกคนรู้ถึงเรื่องความปลอดภัยที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองได้นะครับ อันนี้คือกระบวนการที่เราไปทำมาก็มีการวัดมีการชั่งมีการตวงโดยที่มีกระดาษ pH meter นะครับให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าไอ้เรื่องวิทยาศาสตร์บางอย่างมาอยู่ใกล้ตัวเราวิทยาศาสตร์ใกล้ตัวนะครับให้เขาเข้าใจว่าทำไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนแล้วก็มีการตรวจวัดได้ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพเชิงคุณภาพก็คือใช่ pH ตามนี้เหมาะสมปริมาณเติมเท่าไหร่นะครับเราก็จะมีการให้ความรู้เขาแล้วก็ มีการสร้างกระบวนการในการทำงานร่วมกันกับเขาได้ด้วยนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับเป็นกระบวนการว่าเราจะมีการทดลองนำสมุนไพรประมาณ10 กรัมตัวอย่างที่1เนาะว่าเราก็มีการใช้เปลือกหอยนางรม10 กรัมประมาณนี้ผสมนู่นนี่ที่เราเตรียมมาหาสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็มีการทดลองมีการวัดค่าคราวนี้คนที่เข้าร่วมการอบรมก็มีกระบวนการเรียนรู้แล้วก็สนุกกับการทดลองเขาก็จะมีความตื่นเต้นเพราะที่ผ่านมาในการสร้างการอบรมที่ผ่านมาก็เป็นการอบรมแบบวันเวย์ ก็คือคนสอนก็สอนไปให้ความรู้ไปคนฟังก็ฟังไปแต่เราก็มีกระบวนการรอบนี้คือตอนเช้าให้ความรู้นะตอนบ่ายก็มีการทดลองแล้วก็นำกลับไปใช้ได้ด้วยนะครับก็นี่คือกระบวนการก็จะมีหลายสูตรแล้วก็จะมีสูตรที่เขาพัฒนาเองนะครับเราจะเห็นว่าพอเรามีการอบรมแบบนี้ไปปั๊บ คนที่เข้าร่วมการอบรมเองนะครับในชุมชนเนี่ยเขาจะมีการต่อยอดอันนี้ได้ไหมนี้ได้ไหมแล้วก็เขาก็จะสนุกกับการที่มาลองแล้วก็วัดค่านะครับ ก็จะได้สูตรที่เหมาะสมนะครับอันนี้คือโครงการอบรมก่อนที่จะมีการประกวดเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นมานะครับเพราะว่าเราเห็นว่าในกิจกรรมของโครงการ ป้องกัน โรคไข้เลือดออกเนี่ยมันมีทุกปีอยู่แล้วทุกเทศบาลทำหมดนะครับ ทุกเทศบาลทำหมดแต่ว่าคราวนี้เราทำยังไงให้เกิดการต่อยอดแล้วก็มีการใช้งานอย่างรูปธรรมนะครับจากตรงนี้นะครับทำให้เทศบาลเล็งเห็นแล้วว่าปีต่อไปเขาจะ ประหยัดงบประมาณในการที่จะเอาเงินตรงนี้ไป ซื้อทรายเบสมาแจกชาวบ้านนะครับอันที่หนึ่งคือกลยุทธ์เนาะลดค่าใช้จ่ายอันที่สองจะเห็นว่าลดขยะด้วยทุกคนก็จะมีความใส่ใจว่า ขยะในครัวเรือนเนี่ยจะหายไปหรือเปล่า จะทำยังไงดีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาทุกอย่างของขยะเนี่ย ขยะอินทรีย์สามารถแก้ไขได้ง่ายอินทรีย์ก็คือจากการที่เรากินเป็นอาหาร นะครับเป็นอาหารเป็นตัวของ ที่เราไปใช้ในเรื่องของ ย่อยสลายได้นะครับเศษของเหลือทิ้งที่ย่อยสลายได้จะง่ายกว่านะครับองค์ประกอบตรงนี้ค่อนข้างมากนะครับซึ่งในองค์ประกอบตรงนี้ถ้าเราจัดการขยะอินทรีย์ได้ปัญหาอื่นค่อนข้างง่ายจะเหลือแค่ปัญหาขยะติดเชื้อนิดหน่อยปัญหาของขยะรีไซเคิลนิดหน่อยครับองค์ประกอบนี้เกิดจาก การแก้ปัญหาแบบเชิง รูปธรรมมากขึ้นนะครับ จากนั้นครับก็มีการดูความคุ้มค่าว่าเอ๊ะพอเราจะทำจริงๆก็วิเคราะห์ต่อนะครับต้องคิดเป็นระบบนะเชิงระบบว่า1ถุงเปลือกหอยเท่านี้เปลือกไข่เท่านี้บดเท่าไหร่ต้นทุนยังไงก็มีการคุยกันวิเคราะห์ว่าของเขาถูกกว่าแพงกว่ายังไงมีการหาเขาเรียกว่ามีการสวอตนะครับมีการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคโอกาสที่เกิดขึ้นว่าถ้าเราทำต่อยอดทำยังไงให้เกิดเป็น การพัฒนาต่อยอดเป็นธุรกิจได้ต้นทุนได้แล้วจากโครงการตรงนี้ก็สามารถที่จะสร้าง วิสาหกิจชุมชนนะครับก็จะเกิด วิสาหกิจชุมชนที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหา เรื่อง ลูกน้ำยุงลายได้ด้วยจริงๆแล้วนะครับ การที่เราจะทำผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่งจะต้องมีการจดนวัตกรรมถึงจะขาย สินค้าเกี่ยวกับทรายเบสได้อันนี้ก็เป็นแนวทางต่อยอดว่าเมื่อกี้นะครับที่ได้ถามว่าทำไมต้องจดอนุสิทธิบัตรเพราะว่าในกระบวนการที่เราจะต้องถ่ายทอดอนุสิทธิบัตรจะเกิดนวัตกรรมจากนั้นเมื่อเราถ่ายทอดอนุสิทธิบัตรปั๊บ ชุมชนเองสามารถจะรับ การถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ถ่ายทอดอนุสิทธิบัตรตรงนี้ไป ทำสินค้าแล้วก็ขายให้กับหน่วยงานภาครัฐได้อันนี้คือกลไกเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่อง สุขภาพเรื่องสาธารณสุขจะต้องมีการจดนวัตกรรมที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นที่มาที่ไปแล้วก็มีการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ว่าเราจะทำยังไงว่าจะต้องคุ้มค่านะครับ แล้วจากนั้นก็มีการทำแผนพัฒนาต่อยอดสู่การสร้างรายได้เพราะว่าการที่จะเกิดความยั่งยืนได้คือการสมดุลกันระหว่างเศรษฐกิจ สังคมสิ่งแวดล้อมเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมมันสมดุลนะครับก็หมายความว่ายั่งยืนนี่คือกลไกที่เกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะว่ากระบวนการมันต้องมีการวางแผนให้ชัดเจนก็เลยมีการทำ business model แผนธุรกิจที่เกิดขึ้นว่าใครที่เป็น คนเกี่ยวข้องกับเรากิจกรรมจะทำยังไงแล้วก็ส่วนของ คุณค่าของสินค้าคืออะไรแล้วอะไรคือตัวของ วัสดุที่เป็นทรัพยากรที่เอาไปใช้แล้วก็มีลูกค้าคือใครชัดเจนแล้วก็ช่องทางจะทำตรงไหนแล้วก็ ลูกค้าที่เป็นเฉพาะเจาะจงมีใครบ้างอันนี้ก็มองว่าประเด็นที่มองชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของทำยังไงจะลดขยะแล้วก็ทำยังไงจะเพิ่มรายได้จากการเอาขยะมาเพิ่มมูลค่าที่เกิดขึ้นก็จะมีการคิดต้นทุนนะครับ จะเห็นว่าจะมีรายละเอียดต้นทุนนะครับว่าคือทุนเท่าไหร่อุปกรณ์อะไรบ้างที่เราไปใช้นะครับก็จะเห็นว่ามีเตาเผามีเครื่องบดเปลือกหอยมีบรรจุภัณฑ์มีค่าไฟค่าแรงที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเห็นว่านี่คือต้นทุนจากนั้นพอเราประกวดมันต้องคิดเป็นระบบเราต้องเข้าใจโจทย์ว่าโจทย์เขาต้องการให้เราทำอะไรเพื่ออะไรโจทย์ตรงนี้เขาอยากชุมชนมีการแก้ไขปัญหาร่วมมือร่วมใจสุดท้าย การสร้างการมีส่วนร่วมสำคัญมากนะครับจากกระบวนการตรงนี้นะครับก็จะมีการวิเคราะห์ ว่าในการที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนายั่งยืนอย่างไรโดยที่เราจะอิงของสหประชาชาติ 17 หัวข้อ SDG เขาบอกว่าจะไม่ทิ้งปัญหาไว้กับคนรุ่นหลัง นั่นหมายความว่ายังไงแผนพัฒนาบริโภคผลิตยั่งยืน การใช้ประโยชน์จากระบบนิเวศ แล้วก็สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ผลประโยชน์ที่ได้รับนั่นก็คือด้านของเศรษฐกิจลดงบประมาณในการจัดซื้อทรายเบสสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น คือการสร้างวิสาหกิจชุมชนนะครับ มิติทางสังคมคือส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชน และหน่วยงานท้องถิ่น ส่งเสริมสุขภาพของคนให้ดีขึ้น ป้องกันและลดการแพร่ระบาดของเชื้อไข้เลือดออก สิ่งแวดล้อมลดของเสียจากทางทะเล ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมสำคัญที่สุดคือให้ความรู้ที่เกิดขึ้น เราจะมีกระบวนการแก้ไข อันนี้คือโครงการที่เข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมโครงการ U2T Hackathon ซึ่งก็ ทางเทศบาลเองก็ได้เข้ารอบเป็นตัวแทนของภาคตะวันออก1ใน5นะครับ แล้วผลสำเร็จของโครงการนี้ก็จะมีการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เรื่องของประเด็นอะไรบ้าง ลดก๊าซเรือนกระจก ลดขยะ ตอบแทนคุณค่าทางสังคม แล้วก็ประสิทธิภาพทางเศรษฐนิเวศ สุขภาวะ ค่าใช้จ่ายของเทศบาล เกิดนวัตกรรมสำคัญที่สุดคือวิสาหกิจชุมชนนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการส่งเข้าประกวดนะครับผม ขอบคุณครับ
จากผลิตภัณฑ์กำจัดลูกน้ำยุงลายนะคะ ก็ ในก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีนักศึกษาทำส่งอาจารย์บ่อยเหมือนกันนะคะ ผลิตภัณฑ์แนวนี้นะคะ แต่จะเห็นได้ว่าจากอาจารย์โกวิทที่ได้นำเสนอมานะคะ ว่าผลิตภัณฑ์อันนึงเนี่ยค่ะ หรือว่านวัตกรรมอันนึงของเราเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์แค่เรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ มันยังต้องไปตอบโจทย์เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาสังคม หรือว่าเนี่ยอันนี้ได้เรื่องปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถนำไปต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่เป็นการบูรณาการนวัตกรรมในการช่วยเหลือชุมชนอย่างแท้จริงนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ แล้วก็จะกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายค่ะ เราจะมาฟังอาจารย์โกวิทพูดคุยเกี่ยวกับกรณีศึกษานวัตกรรมชิ้นอื่นๆต่อไปอีกนะคะ